โอ้โห ดูนั่นสิ คนที่ไอ้จายมปิ๊ง <laughs> ไม่ใช่ผู้หญิงแต่เป็นผู้ชายหรอกเหรอเนี่ย เลิกพูดเถอะครับ ไอ้หนุ่มหน้ามนจากโซคนนั้นคือตัวต้นเหตุสินะ ไม่อยากรู้เหรอครับ ไม่อยากรับรู้อีกแล้วเฮ้อ เอ๊ะ จายง ถ้าเป็นหนุ่มหน้ามนจากโซ ก็รูเมทแกไม่ใช่หรือไง ดีเลยคราวก่อนแกปอดแหกจนไม่ได้ทักทายมันนี่นา แนะนำให้พี่รู้จักสักหน่อยสิหืม หืม อาชีพไม่มีแบ่งชนชั้นหรอก ไม่ครับ ไม่ได้สนิทกันถึงขนาดนั้น จะทักทายข้างนอกครับ งั้น จะไปเฉยๆอย่างนี้เหรอ ครับ ไว้คราวหน้าค่อยแนะนำให้รู้จักครับ วันนี้พี่ก็เหนื่อยแล้วนี่ครับ ไอเด็กนี่ ทำไมจู่ๆก็รู้สึกอายที่มีพี่ขึ้นมาหรือไงฮะ <laughs> สงสัยจะโดนอิทธิพลมาเยอะกว่าที่คิดแฮะ ซันดืนใจเย็นๆแล้วฟังนะ นายเองก็ควรรู้ไว้ ฮยอนซูบอกว่า เยรีตามหานายกระทันหันน่ะ เธอบอกว่ารู้นะว่านายกลับมาแล้ว ถึงจะเป็นย่านแคบๆที่พอจะรู้ข่าวกันได้ แต่มันก็น่าขนลุกอยู่นะ ถึงฉันจะมารู้เรื่องเอาทีหลังก็เถอะ เยรีน่ะ ตามรังควานนายแทบจะเป็นพวกโรคจิตเลยนี่นา ยังไงก็ระวังตัวไว้หน่อย โลกเดี๋ยวนี้สะกดรอยตามทางอินเทอร์เน็ตก็ได้ ถ้าอยู่บ้านเกิดต่อไป เรื่องแค่นี้ก็ควรรู้ไว้นะ ทำไมเยรีถึงเกลียดผมขนาดนั้นกันนะ ต่อให้เยรีจะชอบรุ่นพี่มากแค่ไหนก็เถอะ แต่ได้ยินข่าวลือ แล้วคิดว่าผมยั่วรุ่นพี่มันก็แปลกนะครับ ไม่ใช่ละครซะหน่อย ถ้าไม่มีใครยุยงล่ะก็นะ นั่นสิโง่จริงๆเนาะ เชื่อข่าวลือมั่วซั่ว ทั้งที่จริงๆแล้วนายไม่ได้ชอบฉันขนาดนั้นแท้ๆ เอ๊ะ เอ๊ะครับ ถ้าชอบจริงๆ ก็คงจะอยู่กับฉันที่โซลต่อไปแล้ว คนรักกันไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ต้องอยู่เคียงข้างกันไม่ใช่เหรอ ตราบใดที่อีกฝ่ายยังไม่ทิ้งกันไป เออรุ่นพี่โกรธเหรอครับ เปล่าไม่ได้โกรธ <laughs> ก็แค่เป็นห่วงนายนั่นแหละ จริงๆ ตอนนี้ฉันก็อยากไปส่งนะ แต่อดทนไว้ล่ะ ให้เรียกแท็กซี่ให้ไหม ไม่ใช่เด็กนักเรียนแล้วนะครับ ไม่เป็นไรหรอก โอเค งั้นกลับดีๆนะ อ่า ดูแลคังอูดีๆล่ะ การสอนพิเศษยังไม่จบนี่นา ฮึมทำไมถึงพูดแบบนั้นนะ ฉันชอบรุ่นพี่มากขนาดไหนไม่รู้เลยจริงๆเหรอ ไม่สิ ตอนมหาลัยที่อยู่หอพักกับรุ่นพี่ก็รู้สึกได้นะ ว่ารุ่นพี่ขีดเส้นกั้นไว้ชัดเจนมาก ถ้าเป็นรุ่นพี่เข้าหาก่อนน่ะไม่เป็นไร แต่พอฉันทำท่าเหมือนหวังอะไรแล้วขยับเข้าไปใกล้ เขาก็จะเริ่มเย็นชาใส่ทีละนิด เพราะไอที่โดนปฏิเสธหลังจากนั้นเริ่มไม่เคยข้ามเส้นแล้วทำตัวดีมาตลอด ตอนเข้ากรมก็ตัดใจได้หมดแล้ว เลยออกมาเดิมทีความชอบมันคือความรู้สึกแบบไหนกันนะ เพราะชอบรุ่นพี่มานานมาก จนเป็นเรื่องปกติเลยจำไม่ได้แล้วว่าตอนแรกมันรู้สึกยังไง เขาว่ากันว่าถ้าชอบต่อให้ทำตัวแย่ๆก็ยังดูน่ารัก รุ่นพี่น่ะดูเท่มากกว่าน่ารักนะ จะมาสัมภาษณ์บริษัทเราใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวช่วยนะ เดิมทีเขาก็ไม่มีด้านแย่ๆให้เห็นอยู่แล้ว ส่วนความรู้สึกว่าน่ารักมันต้องประมาณ อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ มองอะไร <laughs> ขำชะมัด ตลกจริงๆ ตัวโตเท่าควาย แต่ดันมาคอยมองสีหน้าฉัน หมอนั่น ชอบฉันขนาดนั้นเลยเหรอ แบซันดุน อึก เฮ้ยเฮ้ออะไรติดสัตว์วะเนี่ยฮะเมียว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 พรุ่งนี้ต้องไปทำงาน ขอนอนก่อนเว้ย ไอ้พวกเวรเอ้ยเฮ้อเฮ้อเฮ้ย เหนื่อยเป็นบ้าเลย เมื่อกี้ก็แอบคิดว่าโดนอ่านใจซะแล้ว เวลานอนแล้วเหรอ มีหน้าถึงได้มืดฮะไม่มีใครติดต่อมาเลยแฮะ ลองโทรหาก่อนดีไหมนะ เฮ้อใครครับ เออ ไอ้หนุ่มหน้ามนจากโซไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ฮ่าฮ่าจำลุงได้ใช่ไหม เอ๊ะ คุณคังเทพุงเหรอ ทำไมคนคนนี้ถึงมาหาฉัน เพราะคังอูเหรอ พาไปมุมอับสายตาด้วย เออ อันตรายแล้วต้องแจ้งตำรวจ แต่ว่าคนคนนี้เป็นลูกพี่ของคังอูนะ ถ้าโดนตำรวจจับไป แล้วคังอูจะเป็นยังไงล่ะ เออ <laughs> ทำอะไรครับ ไหนดูสิ นี่สเปคไอ้จายุงเหรอ ไอ้เด็กเวนสงสัยจะขาดความอบอุ่นเลยชอบหนุ่มหน้ามนนี่นะ อะครับ นี่นายได้เจ้านี่เป็นของขวัญจากจายุง ไม่สิคังอูใช่ไหมฮึถามว่าได้มาใช่ไหม มันซื้อด้วยเงินเดือนที่ลุงจ่ายให้แค่นี้ถามได้ใช่ไหมล่ะฮะ โกหกเดี๋ยวลุงโกรธเอานะ
เอาละค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องโปเนียวอ่านมังงะ บี แอล ไว้นะ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะคะ วันนี้แอดขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย